จอกเทศ
นกกระจอกเทศเทศจังไดก่อน
น้ำมันดา
อยากฮู้แม่นบ่
อยากโหดแล้ว
เมาคีมันเป็นตัวจั่งใด
เออ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อ่ะ
มา
ไป
ย่างนำก้นมา
เออ
เดี๋ยว
ไปพูดแล้วท่านได้เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้หลายก็หรอเมาคีเนาะ
เออ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
สวนสัตว์เนาะ
แม่น คิดยินว่าอิหยังแค่ข้านแค่ข้าน
อ๋อแซ่คัน
เออ
ไหนสิพามานะ
เมาขี้
เมาคีล่าสัตว์
อืม
นั่นแหละ
หาเบิ่งหาแค่ข้านแนว้ใดนี่
โอ ย ไปไกลบ่ได้
เป็นหยังล่ะ
มันสิกิน
อิหยังล่ะ
เมาคี
ฮะ โอ้ย่านได้ว่ะ
โอ้
อิหยัง
พูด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 ทั้งหมด
โอ้
หลายตัวหนึ่งฮะ
อิหยังล่ะ เอา
เอ้า มีหอดนกกระจอกเทศ
มันก็ต้องเทศนะโมอันตาสะ
น่าสา เออได้ได้ได้
จอกเทศ
นกกระจอกเทศเทศจังไดก่อน
น้ำมันดา
ได้ กินได้
หลง
บ่มีหลงมา ข่อยสิเป็นตาให้เจ้าเป็นหูให้ข่อย
เออ คือคือ
เออ
ตากับหูยังนำกันติ
ตากับหูย่างนำกัน
ถ่าย เอ็ม วี ที่สวนสัตว์
เออจ้าถ่าย เอ็ม วี ที่สวนสัตว์โพดแล้ว
มาถ่าย เอ็ม วี ที่สวนสัตว์
ระวังอย่าให้เพิ่นนวดได้นะอันนี้จับไรจับหยังเฮานี่นวดนี่โอ้เอ็นพลิกเอ็นหยังมือหงิกมืองอไปได้นะ
สินวดให้
ปากบิดปากเบี้ยวไปเบิดเลย
ปากบิดปากเบี้ยว
เบิ่งแต่ผู้นวดโลด
เฮ็ดหน้าดู
มุกเอียงกับมุกกระเทยแหมลองเพิ่นว่า
โอ้
อย่าสั่งตำบักหุ่งมาเผ็ดหลายเด้อ
เอออย่าสั่งตำบักหุ่งมาเผ็ดหลายเด้อ
เออ ข่อยมันสายตรงเด้
เชื่อ
คันแล้วแล้วข่อยบ่ได้เบ่งใหญ่พรวดออกเลยเด้
โอ้ยสายยุ่มบ่ดีติ
โอ้ยบ่ดีแล้ว เพราะว่า
เป็นหนังเป็นหนัง
เคยเป็นกระเทยมาก่อน
ว่าบ่น่าเชื่อเด้นี่
อีหลีนะคะ
คือกล้าเป็น
โอ้ยก็จังว่าที่แรกมันคิดอยากเป็นยุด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 อยู่นี่ล่ะ
หมู่ให้ไปนำอยู่ติ
หมู่ให้ไปนำนั่นนะ
บ่ยากติ
โอ้ยบ่อยากปานใดดอกส่วนหลายคันไม้เฮาก็หาไม้นำนี่แถวแถวนี่เอา
โอ้ หาเอาติ
แล้วเฮาก็ทำท่าว่า เป็นผู้ชายตัวเนาะ
หวัดดีครับติ
ช่วยผมหน่อยครับอันห้องน้ำไปทางใดครับพูดแล้ว
โอ้ว่าจั่งซั้น
อ้ายเขาก็พาไป
อืม
พาไปแล้วปึ๊บโอ้ยก็บ่ได้กินเขาดอกว่าเขาก็บอกฟาดปากโปกเลยอ๋อ
โอ้ยมันสิทรงมันสิเป็นแนวนั้นล่ะคันมักยากปานนี้
กูสิซะเป็นกระเทยเนี่ยผิดหวังยังวะ
ตามกล้วย
หวังแนวใด ผิดหวังแนวใด
กูสิซะเป็นกระเทยเนี่ยผิดหวัง
ผิดหวังผิดหวังจากหยัง
ได้ยินเสียงผู้ชายเขาโศกกัน
โซโซกันว่าจั่งใด
เขาก็โศกกันหลายแนวนั่นล่ะเขาก็ย่างไปถาม
ถามว่า
อ้ายเฮ็ดหยังอยู่จ้า
โอ้
เขาก็เลยว่ากำลังเตะกระเทย เขาก็เลยเว้ากลับไปเออเตะมันให้ตายรถไอ้กระเทยนั่น
โห
เขาก็เลยเศร้าเป็นซักกระเทยกัน
เขาก็ฮีต เขาก็ทุบเอาแล้วไปว่าแล้วเนาะ
เตะมันตายรถกระเทยไอ้
ว่าจังซั่นติ
โอ้มาไล่
นี่ นี่นี่ตัวใหญ่เลยนี่
โอ้
สิงโต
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 สิงโตนี่คือสิงโตแม่นบ่
เออทางหลังทางหลัง
ทางหลังนี่บ่
นกกระจอกเทศ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอ อเออ
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว อันนั้นอีลาบ
ยีราฟ
คนหน้าบ่ตัว
ยีราฟเขาว่ามันคอยาวเด้
อืม
ยามมันฮ้องเสียงมันสิเปลี่ยน
ห้องว่าไง
อ๋อ
โอ้ห้องน้าดีลาบ
เออ
อันมาไล่เหรอห้องนั่นเลย มาไล่ไหม ฮะ เอ้าคือวางสั่น
เอ้าหมาอันอื่นอันมันสิฮ้อง
อืม อืม
มาไล่กับหมาธรรมดามาไล่สิ มาธรรมดา
สิงโตห้องนั่นเลย
ฮะ
สิงโตห้องนั่น
ตัวป่วย
สิงโตป่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
อันสิงโตเท่าล่ะ
โอ้ย
เออสิงโตแม่ ว้า มันคือคือยีราฟแท้
เสียงคล้ายๆกัน
โอ้ยคล้ายกันเนาะ
คล้ายๆกัน
อันสิงโตตัวอันตัวผู้กับตัวเมียบวกกันห้องนั่นเลย
โอ้
อันนี้แรกรถจอดให้ลงชมแล้วก็สามารถขึ้นรถได้ทุกคันนะครับรถสิวน มาเรื่อยๆชมนี้เสร็จสามารถย่างเขาชมนก นกก็จะมีทั้งนกในประเทศไทยเฮาแล้วก็นกต่างประเทศ
แจ๋ว
อันนี้เป็นนกตะกรุมนะ
นกตะกุม
ครับ นกตะกรุมใหญ่
ว้าดมาตัวใหญ่แท้ นกตะกุม
ไม่มีใครวะครับนกอันนี้
ครับผมบ่ทันเห็นใครมันจะเกี่ยว
อันนี้คนจับเอาใจ
ครับ
ครับ
บ่ทันเห็นใคร
ครับ
เอาหมีครับขวามือจะเป็นหมี
มีเมื่อกี้นี้
ครับ
หอสระอีอ่านว่าหมี
ครับเห็นบ่ครับหมี
บ่ค่อยเห็นปานใดครับ
ครับบ่ค่อยเห็นว่ามันคำแล้ว
ครับ ขันพาดกงหมีแล้วรู้สึกมันเหม็นครับ
ห่วย เอาสายมือนะครับสายมือก็จะเป็นนกกาบบัวนะครับมาจากเขาดิน
มีนะมีนะมี
สวนสัตว์ดุสิตนะครับ
เขาดิน เจ้าตัวหนูกับเจ้านี่อีหยังตัวใหญ่กว่ากัน
หนูยังไม่ใหญ่เลยมันกินได้เลยนี่
ขึ้นไปล่ะ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
เออขึ้นแล้วเนาะ
โอ้พามารอส้มสวนสัตว์มื้อนี้
ความสัตว์ครับ
เป็นได้รู้สึกตื่นเต้นบ่
เอาไปตัวครับเฮาบัดนี้
เออ
ตื่นเต้น
เป็นได้ไงครั้งแรกว่าได้มา
ครั้งแรกครับบ่เคย แนว บ่ได้เห็นก็เคยเห็นครับ
อ่า
เป็นไดแม่เกะ
โอ้ยตื่นบ่ทันเต้นอยู่เต้นบ่ได้
โอ้ย
เอาครับเดี๋ยวจะมากันเตรียมออกเย็นๆ เอาไปเบิ้งแรดครับบัดนี้
แรดแรดแรด
ซ้ายมือเจียมบอกสปริงบอกนะครับแรดขาว
แรด
แรดขาว
แรดขาวสิมีสองนอนะครับนอหน้าสีเงากว่านอหลัง
โอ้
แรดแรด
แรดแรด
มีสองนอเด้
อืม
ครับ เอาไปใส่ละแรดก็ได้
เอาไปใส่
เห็นไหมครับพูนซ้ายมือข้างในครับซองเข้าไปซองเข้าไป
เอามาขึ้นมือแท้
เอา
เอา
เป็นไหนบ่ได้เปิดไฟดิ อ่ะเห็นไหมครับพุ่นๆข้างในเด้อแรด พุ่นๆเห็นบ่
ใส่โอ้พุ่น
เออ
แรดแรด
ต่อสระแอดออ่านว่า
ก็กวางต่างประเทศ
อ๋อ
โอ้นั่นนั่นนั่น
มีสองน้อยอีดิ
อ่าอ่า
ครับมีสองน้อยอีหลี เอาขวามือเป็นชะนีนะครับชะนีมือขาว
ชะนีมือขาว
ชะนีมือขาว
ห่วงห่วงแนวไหนวุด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 
อันนั้นนกกระปูด
บ่ ห่วงแนวไหน
ฟังได้ไง
ฮะ
จะนี่ไหม
วุดวุดวุด
อันนั้นนกกระปูด นี่ก็ได้ มันบอกนางจะขึ้น วี ไอ พี ก็มูแต่ว่า
ว้าย
เอาไปตัวครับพ่อไปเบิ่งเสือสิงโตบัดนี้
เสือสิงโต
ครับนั่นชะนีชะนีมือขาวมาจากเขาดินด้วยกันมาจากสวนสัตว์ดุสิตด้วยกัน อ่ะนั่นครับเสือสิงโตสิงโตขาว เห็นไหมครับนั่นตัวเมียครับ อ่ะตัวเมียสิบ่มีแผงขนข้อตัวผู้สิมีแผงขนที่ข้อนะครับสำหรับสิงโต
อยากหูได้เนาะสัตว์แต่ละตัวมันสิผสมผสมพันธุ์กันยังไงเนาะ
ว้ายมันผสมดูขึ้นอย่างตัวเจ้ามาบ่ถึงเมื่อมันผสมเลย
โอ้สิงโตขาว
อ่ะนี่ครับสิงโตขาวตัวผู้สินอนอยู่ใต้ซุ้มหินนะ
โอ้
จะได้ยังเคยมาเห็นสิงโตขาว
สิงโตขาวโอ้ ตัวใหญ่
อืม
โอ้
สิงโตขาวบัด ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นเสือโคร่งนะครับเสือโคร่งขาว
เสือเสือโคร่ง ใช่ล่ะ
เห็นไหมครับเสือโคร่งขาวขวามือ
โอ้พี่พี่พี่ เมื่อกี้เห็นว่าเสือโคร่ง
เป็นโป่งไม่ใช่ระบาด
เออ
โอ้ยสงสัยเขาจะออกขวานมาลง เลยมันเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านแล้ว เขาทำแล้ว
มันเขาทำแล้วในเวลามัน
เอาเบิ่งใส่มือได้ครับใส่มือจะเป็นสิงโตแอปบัด
สิงโตแอป
อ่ะมันมันแอปเบี้ยวเด้อสิงโตแอฟริกา
แอฟริกา
สิงโต
ไต้หวัน
ใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ
มีแต่ตัวไอแล้ววันนี้
เข้าบ้านแล้วเหมือนกันกันมาเห็น ในเวลาเด้
อะไรมาคำอะไร
ครับขวามือเป็นเสือโคร่งนี่เสือโคร่งอินโดจีนเอาเสือโคร่งยังเห็นอยู่นี่มันเล่นน้ำอยู่นี่
โอ้
ครับเสือโคร่งอินโดจีน
บ่อยากมันหลุดออกมาเนาะ
ว้ายสวมดอกมาได้ผมก็เศร้าขับรถตลอด
ไอ้ยายว่ามันจอดไปไหนเนาะลืมครับ
เอานั่นไปท้ายเอาจะเข้า
โอ้ขอบคุณหลายๆครับไอ้ยาย ไป
ไป
ครับ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเสียผม
ลองมันกัดด้วยนะ
มันกัดหมดครับเดียวเท่านั้น
โอ้ ฮิวฮิว
ไปไอ้ไปห้อง
โอ้ยแน่เห็นว่ามันเอิ้นอยู่ ฮิ บายบาย
บ๊ายบายรัสเซีย
บายบายไป อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่หูจักไอ้บ่
โจ้ใส่เสียเหลืองเด้อ
ตัวไว้ตัวมันเด้อ ก่อนได้เด้อ
ไปครับ
โอ้ขอบคุณ
เอาไปนั่นโดดกันมาแล้วว้า
โอ้โห ว้า
ว่าแต่เห็นเสียเหลืองมันมักโลด
โอ้ย
ขอบคุณพี่ชัชวาลปทุมนะครับที่พาเข้ามาไอ้
ย้อย ทั่วครับทั่ว
แม่พี่
ครับทั่วทั่วมันนี่เฮาทั่ว
ทั่วแมนครับขอบคุณไอ้ชัชวาล
เอาบัดนี้จระเข้นะครับจระเข้น้ำจืด
แคครับแคมัน
เอออีเขีย
แค่
อีแคครับมัน
เอาขันมันนั่นแล้วก็เอาให้มันแล้วจะเอาลงไปเบิ่งอีกอีเขีย
ปิ้งแหมๆมันคือแซ่บเนาะ
โอ้ยกินมันอีเขียเบิ่นบัดนี้เอานั่นลงไปเบิ่งครับมองหันไป
ว้าย
ไปไปเลย
อีเขีย
กี่ลงบ่นั่งอยู่เพิ่งหันละ
นั่งอยู่นี่ละ
เอาขยับ
โอ้ยใหญ่เราลงน้ำมูถั่วลงไปเราก็บ่เบิ่ง
ไปยังไงไปยังนี่
มาเบิ่ง มาเบิ่งอีแคมันครับ
ไปแค่
อีแคน้ำจืดครับ
โอ้มันนอนดีได้
แม่ง
เป่งๆเลย
นี่โอ้ยอุ้ย ตกใจเบิดวานก้อนหินหามเลย ว่ารูปปั้น
ของแท้เด้อนั่นของแท้เด้อ
โอ้ยสองตัวเลยครับ โอ้ยเหลือแต่ซื่อแล้ว มันคือบ่อันนั้นคือบ่ติงคือบ่
ว้ายมันอิ่มมันก็บ่ติงแล้วเนาะ
มันกินอิหยังนี่
กินเนี่ยละกับไอ้ลงไปกับพ่อครับ
โอ้ย
เป็นเนี่ยเป็นเนี่ย
พ่อกระเทือนว่า
เนี่ยแชร์ก็ไว้ดอกดิ มันบ่อิ่มบ่พอดีครับไป
อ่าครับ
ไปตัวเฮา
ไปต่อ
เอาขึ้นแล้วติ
ถึงแล้ว
ขึ้นเลี้ยว ครับ เราขึ้นได้สำนันแล้ว เอาเดี๋ยวจังวนมาเบิ่งฮิปโปแค่ไปเบิ่งฮิปโปยากก่อนมันจะเข้าบ้านก่อน
โอ้
เมื่อกี้เคยเห็นว่าฮิปโป
บ่เคยเห็นแต่ฮิปโป
โอ้
เอาว่า
ยเนาะ ยังอุตส่าห์เคยเห็นอีกเด้อ
มันเป็นแนวไหนมันเป็นแนวไหน
เคยเห็นแต่สัตว์ก่อนนะ
โอ้
โอ้
เออสักเนาะมันถือแกนต่อแกนยังเป็นสั่นเว้ยไอ้ใหญ่
ก็สิประมาณนั้นล่ะ
มันโปนวะ
เนี่ย
มันบ่
ถึกแตนตอด
เออ
โอ้สัมพ่อว่าเออความเจ็บปวดจงหายไปความคงความใหญ่จงคงทน
แดนก่อน ความใหญ่คงที่
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้หลายเติบอยู่ว่าหั่น โอ้คันบักใหญ่ยังขี่สามคนว่ะ
เอาเอาปานนั้นละเฮาพี่พี่ รถเหมานี่
พี่
ใส่น้ำมันบ่นอนนี่เนาะ
โอ้ยก็ใส่แล้วเนาะครับ
ว่ามันเสียบแบตเอาซะเด้
ว้าย
โอ้ยหาว่า
เสียแบตจังได๋
พอสิชาร์จแบตเต็มอีพ่อข่อยเลยสิบ่ใช้เวลาเครื่องมือพุ่นติ
โอ้ยเครื่องมือก็บ่อยู่ เอานั่นฮอดแล้วครับฮิปโปโปโปยักษ์โปใหญ่บัด
โอ้ยาก
เอาลงไปเบิ่งฮิปโป
มันคือบ่ขีบหลังมาแม่
โอ้ป้าได้ฮิปโปไหม
เฮ้ย
พี่มาเบิ่ง
โอ้รูปปั้นตัวนี้
โอ้แม่นเอออันนี้มันรูปปั้นอยู่ของจริงมันอยู่นี่
โอ้ยก็ ลงไปเบิ่งของจริงมันแน่เนาะ
เบิ่งอีโปบ้านครับพี่น้อง อีโปคือ คือสร้างน้ำครับ
แม่นอยู่บ่สร้าง
สร้างน้ำครับอีโป
บ่แม่นหมูบ่แม่นหยังบ่
คันสร้างบกนี่มีง่วงครับสร้างน้ำบ่มีครับ บ่มีอุ่นแล่นปุ๊บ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 ไปพุ่น
ลูกมันลูกมันน่ะ
อีโปโปครับสร้างน้ำครับ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เป็นสัตว์สงวน <laughs> นั่นโอ้ โอ้น้ำละวัน
มันกระโดดข้ามข้อด้วยมาแล้ว ร้อนลงน้ำร้อนลงน้ำมันจะคล้องห้อนเฮ็ดยังมันจะคล้องห้อนเฮ็ดยัง
กินกินน้ำแข็งใส
บัดนี้ปวดหัวคนถ้าร้อนลงน้ำก็บอกว่ากินน้ำแข็งใส่ก็จะคล้องเนี่ย
เอาไปต่อครับบัด
ไปครับ โอ้
เอาอันนี้ฮิปโปเซ็กซี่นี่เห็นบ่นี่กำเอวอยู่นี่
คำเดียวล็อกจัก
ปวดสักที
มันใส่เสื้อผ้าสั้นๆบ่คือบ่ใส่หยังเลย
บ่ใส่ครับสิใส่จั่งใดเนาะยังว่าฮิปโปเนาะ
เซ็กเซ็กซี่
ครับ
อยากเห็นอีเด้เนาะ
ว้าย
มาจากสดูนี่อีกแล้ว